สเขาเรียกว่าสี่ประธาน
อ่า
<laughs> สี่ยอดนะครับ
ไม่
เหมือนเดิมเราไล่จากข้างล่างก่อน
หนึ่งสองสามสี่
เพื่อให้รู้แนว อันนี้อันนี้ได้หนึ่งอันเนาะอ่า
เอางี้แกเดี๋ยวพี่มันคือคือมา
แล้วก็อันนี้เหมือนกันไปทางเดียว
มันยังอยู่แล้ว
อันนี้ได้แล้ว อันนี้ได้
แล้วแต่
อ่า
ออกนะอาจารย์
พอขึ้นมาฉัตรนี้โจทย์
อาจารย์
ความภูมิ
หลัก อ่าใช่ครับ หลักก็คืออะไรก็ตามที่แข่งประธานเนี่ยเราไว้ไม่ได้
ครับ
ไว้ไม่ได้ วิธีการถ้ามันโน้มได้เราโน้ม แต่เนี้ยสังเกตผิวเห็นไหมครับ มันกล้านหมดแล้ว
อืม
เราก็จะใช้วิธีการตัดยอดแข่งเลี้ยงกิ่งข้าง
อ่า
ตัดแค่ไหนเราก็จะดูว่ากิ่งประธานเนี่ยมันมีกิ่งฉัตรล่างสุดเขาอยู่แค่ไหน คราวนี้กิ่งประธานเนี่ยฉัตรล่างสุดก็อยู่ตรงนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราตัดเราก็จะตัดต่ำกว่าตรงนี้นิดนึง เช่นอย่างตรงนี้เราก็จะตัดตรงนี้ออก
เรื่อยเดี๋ยวไปเอาเรื่อยมา
อ่า เดี๋ยวเลื่อยเลื่อยตรงนี้ออก แล้วก็เลี้ยงกิ่งนี้แทน
ครับ
เพราะฉะนั้นกิ่งนี้เราก็ไม่ได้เสียใช่ไหมครับพี่ เราก็ไว้ตรงนี้ได้
อ่าอ๋อครับครับ
อ๋อเหมือนอันนี้ตัดตรงนี้
อันนี้ก็เหมือนกัน ใช่ แล้วก็เลี้ยงกิ่งข้าง
แล้วเลี้ยงนี้
อ๋อไม่เสียของ
อ่าเทคนิคนะ ตัดยอดแข่งเพื่อให้ประธานออกซ้ายขวาหน้าหลังได้
ครับผม
อย่างอันนี้ไม่เป็นไร
อันนี้โน้มได้ อันนี้โน้ม
ใช่ไหม
อ่า อันนี้มันพอโน้มได้
แล้วก็เลี้ยงตัดพวกนี้ทิ้ง
ครับ
เอากิ่งเดียวถูกไหมอาจารย์
ครับ
ไม่ถูกไม่ถูก ไม่ถูก
พูดถูกแล้ว
จานมาเรื่อย
เอาเลยครับ เรื่อยเลย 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 ปึ๊บ นี่ อันนี้จากสี่ประธาน
ให้แม่เรา
โอ้ย โทษ โทษครับ
เลขเฉียงเฉียงใช่ไหม
อ่า นี่นี่เรื่องเฉียงเฉียงออก
เฉียงเฉียง อ่า
เฉียงออกนอกต้นอ่าออกนอกต้นใช่ครับ
อย่างนี้เหรอ อ๋ออย่างนี้เหรอ
ไม่ให้น้ำขัง
ลองท้องมันก่อนลองท้องก่อน
เอาตรงไหนอาจารย์ประมาณนี้ปะ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ย
ใช่ครับ นี่เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพอตัดเสร็จแล้วดูนะมันจะเห็น
นิ้วนิ้วนิ้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาปาดตรงนี้รับก่อนเดี๋ยวจะได้ขาดอืม อืมครับ นี่
ก็
นี่ก็มืออาชีพต้องอย่างนี้เลย
เมื่อก่อนทำท่านเมื่อก่อนมันรุ่ง
นี่
พี่ฝนเล็มตรงนี้หน่อยไอ้โย่เล็มนี้หน่อย
ฮะ
เล็มขอบหน่อย เออ
แต่งขอบแต่งขอบ
โอเคพอมา
เดี๋ยวตัวยาฝ้าย
อ่า เนี่ย พี่ พี่ฝนลองดูเนาะ เมื่อกี้ทำไมเราตัดตรงนี้ เพราะว่าเราดูจากประธานก่อน
ครับ
ประธานเนี่ยกิ่งต่ำสุดของเขาคือตรงนี้ เพราะฉะนั้นฉัตรเนี้ยเราจะไว้ถูกต้องไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราตัดเราก็จะตัดต่ำลงมานิดนึง เพื่อให้ตรงเนี้ยเขาก็ไม่เสีย กิ่งนี้ก็ได้กิ่งนี้
อืม
กิ่งนี้ก็ได้กิ่งนี้
อืม
กิ่งนี้โน้มได้ อ่า อันนี้ อันนี้เดี๋ยวพี่ต้องโน้มนะครับ
แล้วเนี่ย
ครับ
ทำ อันนี้ก็เหมือนกันนี้โน้มได้
เอา อันนี้เอาออกอันหนึ่งอ่า
ตอนนี้ออก
อ่า อันนี้เอาออก
เอาออก
ให้ไปทางเดียวเลย นี่ โอเค
แล้วอันนี้
โล่งๆไปเลยเนี่ยออก
อันนี้หัวแตกก็ต้องไว้ทางเดียวครับ อันเนี้ยเสมอกันเลย
เอาไว้นี้
เสมอห้าอันเนี่ยต้องตัดไปสักรอบนึงก่อน แล้วก็เดี๋ยวพอใบแขนงมาพี่ก็ไว้ได้นะ อันเนี้ยนะ
อันเนี้ยนะ
อ่า
อ่า
ไปสองอันได้ปะ
ค่อยค่อย
ไว้ ไว้ ไว้อันเดียวครับ
ไว้เดียวค่อยเอาอันนี้ออกไหมเพราะว่านี้มันเบี่ยงนิดนึง
ไว้อันเดียว
อ่า
อ่าเนี่ย อันนี้ก็จะได้ละ
แยกทรงแล้วแยก
พี่พี่ดูฉัตรหนึ่งฉัตรหนึ่งคืออันนี้ใช่ไหมครับซ้ายขวาหน้าหลัง
ครับอ่า อ่า
อ่า
ฉัตรสองก็จะมาหนึ่งสองสามสี่เห็นไหม
หนึ่งสองสาม
ฉัดสาม
มันจะเป็นฉัตรอันนี้ฉัตรสาม
หนึ่งสองสาม
อ่า
แล้วพอสี่ไหนอ่ะ
อันนี้อันนี้ขนานก็ออกได้ นี่ก็ขนานออกได้ ให้มันมีระยะห่างนิดนึง
อ่า
อ่า
นี่ก็ขนานเนี่ยอาจารย์
อันไหน
อันเนี้ยอันนี้กันเนี้ยขนาน
อ่า ขนานครับ ขนานก็อันนี้เราจะไว้ตรงนี้ฉัตรสามใช่ไหมเราก็ต้องเอาตรงนี้ออก อันนี้ออกเนี่ยขนานหมดเลย อ่าเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นทรงแล้ว
อ่า
หนึ่งจากเมื่อกี้สี่ยอด
อ่า
ไม่รู้จะไปทางไหน
อ่า
อืม
อ่าเอาพี่อะไร ปึ๊บปึ๊บอ่า
นี่โตเล็กโตไม่ทัน
นี่นะครับ อ่า เล็กไม่ทันเพื่อน
อ่า
อะไรที่แบบว่าแยก
อันนั้นขนานเนี่ยอันเนี้ยพี่พี่ฝนเป็นแล้ว
อาจารย์เราต้องเก็บใบอ่ะในหนึ่งต้นอ่ะ
อ่า
อะไรนะครับ
เก็บใบเก็บไป
เก็บใบหมายถึงยังไงนะครับ
ให้มันมีใบอยู่ในต้นอ่ะประมาณแค่ไหน
โล่งอ่าใช่
อ๋อ สมมุติว่าถ้ากิ่งมันกลางดีอยู่แล้วอ่ะ เราแต่งไปแค่หนึ่งในสามหรือสองในสามของกิ่งก็พอครับ สมมติว่า อ่า สมมติว่ากิ่งกิ่งเนี้ยมันกลางดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะแต่งเนี่ยแบ่งเป็นสามส่วน ออกหนึ่งสอง
อ่ะ
ผมอัดวิดีโอไว้
อ่ะ
แค่นี้ก็พอ